5, 4, 3, 2.
ชื่อเหมียวค่ะ อยู่วิ่งอยู่ชมรมโรเมน่านะคะ วิ่งมาประมาณ 6 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าจริงจังก็ประมาณ 5 ปีอะค่ะ แรงบันดาลใจอยากจะเป็น ผู้หญิงที่สุขภาพดี ผู้หญิงเก่งแล้วก็สุขภาพดีหุ่นดีอะค่ะ เคยวิ่งมาทั้งหมด 4 ระยะนะคะ จบตั้งแต่ระยะมาราธอน half มาราธอนมินิแล้วก็ fun run ค่ะ New PB อะค่ะเขาเป็นระยะมาราธอนเคยได้ New PB ที่จอมบึงอะค่ะ จอมบึงก็ อยู่ที่ 4 ชั่วโมง 25 นาที ค่ะ ค่ะ half จบอยู่ที่ น่าจะ 1 ชั่วโมงไปปลายไม่ถึง 2 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็มินิจบอยู่ที่50 ไม่ถึง58 นาที50 นิดๆค่ะ แล้วก็ fun run อยู่ที่จบที่เร็วที่สุดก็ 24.44 วินาที เหนื่อยไหมอะคะ มันมีความสุขอะพี่ การวิ่งนี่ ได้มาหลายอย่างค่ะ ได้มิตรภาพ ได้เพื่อนใหม่ ได้ไปเที่ยวในสิ่งที่เราไม่เคยไป ได้เจอวัฒนธรรมใหม่ๆ ได้เจอ เพื่อนวิ่งที่ท้องถิ่นตามท้องถิ่น ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ หลายรูปแบบเลยค่ะ เขินเขินเขิน การวิ่งอะคะยากที่สุดคือ การลุกจากที่นอนค่ะตอนเช้า แล้วก็ยากที่สุดคือการมีระเบียบวินัยในการซ้อมวิ่งอะค่ะ เพื่อจะทำให้ได้ New PB ใหม่ๆตลอด ใช่ นอกจากการวิ่งอยู่บ้านก็คือเต้นแอโรบิกกับ weight ค่ะ ที่เราสามารถ weight เองได้อย่างเช่น squat อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นลูกกลิ้งอะค่ะ ที่เล่นเบาๆ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายฟิต ช่วยในการแบบ firm ในการวิ่งได้อะค่ะ ยังเขินอยู่ <laughs> ยังเขินอยู่เลย ที่เขาบอกว่าการกินกินแล้ววิ่งอะไรก็ได้ไม่จริงนะคะ คือถ้ากินแล้ววิ่งอะไรก็ได้ มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่อ้วนที่แข็งแรง แต่ถ้าวิ่งแล้วควรจะควบคุมการกินด้วยค่ะทำให้สุขภาพเราแข็งแรง firm หุ่นดีสุขภาพดีค่ะ งานวิ่งที่ประทับใจที่สุดคือมีอยู่2ระยะนะคะ มีระยะ มาราธอนนะคะที่จอมบึงอะค่ะได้ถ้วย เป็นระยะที่รู้สึกว่าแบบภูมิใจได้แลกมาจากความเหนื่อย แล้วก็ประสบความสำเร็จชนะใจตัวเอง อีกระยะหนึ่งที่รู้สึกภูมิใจมากก็คือมีมินิมาราธอนนะคะวิ่ง 10 กิโลที่อีโก้อีปิกที่จังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ วิ่งได้เข้ามาเป็นผู้หญิงคนแรก overall เป็นงานเล็กๆ แต่รู้สึก ภูมิใจที่เราเคยทำได้อะค่ะ เหรียญที่ประทับใจคือเหรียญของงานเขาชะโงกอะพี่ เหรียญที่ ทรงคุณค่ามากทุกวันนี้ยังไว้หน้ารถอยู่เลยอะค่ะ สมเด็จพระเทพใช่ค่ะ จริงๆ ตารางซ้อมไม่ค่อยมีอะไรแน่นอนนะคะ แต่ว่าช่วงที่โรงงานวิ่งบ่อยเนี่ย หนึ่งอาทิตย์ก็จะมาซ้อมกับพี่ๆที่ชมรม พี่ๆชมรมก็จะ เหมือนกับจะมาลากเราวิ่งอะค่ะ เราก็ ต้องซ้อมอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ซ้อม3 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ลงคอร์ดมีบ้างแต่ไม่บ่อยอะค่ะ เอาจริง ๆ แล้วจะส่วนมากจะซ้อมหลังจากมีเวลางานมากกว่า หลังจากเวลาเลิกงานที่ว่ามีเวลาว่างพอที่จะมาซ้อมวิ่ง อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ซ้อมจริงจังเหมือนคนอื่นที่เขามีเวลาแบบทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อะไรจากการวิ่งอะคะ ได้มิตรภาพใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ๆ ได้ท่องเที่ยว ได้เจอสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอในที่ทำงาน มีความพร้อมยังไงกับงานวิ่งปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องซ้อมรอไว้เลยค่ะ ซ้อมเพื่อที่จะถ้ามีงานวิ่งปุ๊บก็สามารถที่จะ ประเดิมได้เลย อย่างเช่น สมัครงานวิ่งไว้วิ่ง 5 ชั่วโมง ก็ต้องซ้อมรอไปเลยค่ะ พอมีงานวิ่งปุ๊บเราสามารถวิ่งได้เลย สุดท้ายฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นนักวิ่งชมรมโลมิน่านะคะ เจอกันอีกทีปีหน้านะคะ งานวิ่ง อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่คิดอยากจะมาวิ่งหรือว่ากำลังจะได้มาวิ่ง ให้เพื่อนๆออกมาออกกำลังกาย มาเจอสิ่งใหม่ๆ เจอโลกใหม่ๆ เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็การวิ่งก็เหมือนการบอกรักตัวเองด้วยค่ะ จบ <laughs> ปิ๊ง